สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14:06 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนแห่งชาติครั้งที่ 1/2565 โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิ รายงานการดำเนินงานโครงการควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนระหว่างปี 2563 ถึง 2565 ตามแผนยุทธศาสตร์ 4 ด้านได้แก่การขับเคลื่อนการควบคุมป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนสู่ความยั่งยืนการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์โรคขาดสารไอโอดีนการประชาสัมพันธ์และการตลาดเชิงสังคมและการศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาส่วนระยะต่อไปคือการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการด้านการควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนแห่งชาติพุทธศักราช 2565 ถึง 2570 เพื่อกำจัดโรคขาดสารไอโอดีนให้หมดไปจากประเทศไทยเพื่อเสริมสร้างสติปัญญาและสุขภาพที่ดีสร้างความตระหนักและมีส่วนร่วมในการขจัดโรคขาดสารไอโอดีนมีเป้าหมายหลัก 3 ด้านคือประชากรไทยมีภาวะขาดสารไอโอดีนไม่เกินค่ามาตรฐานที่กำหนด สร้างชุมชนหมู่บ้านไอโอดีน และประชาชนสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ปรุงรสเสริมไอโอดีนที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน80%โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการเรื่องสถานการณ์โรคขาดสารไอโอดีนและการศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาซึ่งภาพรวมของประเทศอยู่ในระดับได้รับไอโอดีนเพียงพอ รวมทั้งคุณภาพเกลือเสริมไอโอดีนในสถานที่ผลิตสถานที่จำหน่ายและในครัวเรือนดีขึ้นแต่ยังไม่บรรลุค่าเป้าหมาย ส่วนการเฝ้าระวังโรคขาดสารไอโอดีนในหญิงตั้งครรภ์พบว่ามีหญิงตั้งครรภ์ได้รับยาเสริมไอโอดีนธาตุเหล็กและกรดโฟลิกเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการเรื่องการพัฒนาระบบดิจิทัลแพลตฟอร์มอนามัยไอโอดีนและการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันไอโอดีนแห่งชาติรวมทั้งการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในหลายช่องทางเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นปัจจุบันมีชุมชนหมู่บ้านไอโอดีนระดับเหรียญทองแดง 6,991 แห่งเหรียญเงิน 3,142 แห่งและเหรียญทอง 5,798 แห่งรวมทั้งสิ้น 15,931 แห่งคิดเป็นร้อยละ 20.7 ของจำนวนชุมชนหมู่บ้านทั้งหมด เวลา 17:33 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เป็นในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาประจำปีการศึกษา 2563 ณ สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ทรงวางพานพุ่มถวายสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องประชุมสังคีตวัฒนาอาคารอำนวยการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับมหาบัณฑิตรุ่นแรก 3 คนและระดับปริญญาบัณฑิต 27 คน รวมจำนวน 30 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า มีผู้สำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาในวันนี้นับว่าเป็นผู้มีความพร้อมที่จะนำพาตนเองก้าวไปสู่ความสำเร็จโดยใช้ความรู้ทางดนตรีปฏิบัติงานสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ตนแก่ส่วนรวมในการทำงานทุกอย่างทุกประเภทนั้น จำเป็นต้องอาศัยปัจจัยสำคัญ2ประการคือความรู้ที่กว้างขวางลึกซึ้งกับความคิดที่เป็นระเบียบเป็นเหตุเป็นผลจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ คนเราไม่ว่าจะมีความรู้มากเพียงใดหากความคิดสับสนไม่เป็นระเบียบก็จะไม่สามารถจับเหตุจับผลหรือเห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงในองค์ประกอบและลำดับขั้นตอนต่างๆของงาน ทำให้ไม่อาจพิจารณาเลือกสรรความรู้มาปรับใช้ในงานได้อย่างเหมาะสม ตรงข้ามหากมีความคิดที่เป็นระเบียบแต่ความรู้ไม่กว้างขวางลึกซึ้งเพียงพอก็จะไม่สามารถใช้ความคิดเพื่อสร้างสรรค์งานได้อย่างเต็มที่เพราะขาดหลักวิชาที่หนักแน่นเป็นพื้นฐานรองรับ จึงขอให้บัณฑิตตั้งใจพยายามเพิ่มพูนความรู้และฝึกฝนความคิดอยู่เสมอจะได้ทำงานสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและประเทศชาติได้อย่างเต็มภาคภูมิ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีครั้งที่2เป็นวันที่2 วันนี้เวลา 9:50 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ในการนี้ทรงนำทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขของประชาชนจำนวน4ตัวเป็นเพศผู้2ตัวและเพศเมีย2ตัว การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์นับเป็นอีกหนึ่งพระกรณียกิจที่สำคัญ ในการส่งงานด้านการควบคุมป้องกันโรคระบาด ในคนและสัตว์อย่างต่อเนื่องทรงติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด โดยทรงตระหนักถึงปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเป็นโรคติดต่อร้ายแรงจากสัตว์มาสู่คนที่มีอันตรายถึงแก่ชีวิต เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มียารักษาแต่สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์รวมถึงการบริหารจัดการดูแลสัตว์เลี้ยงที่ดีและควบคุมการแพร่ขยายพันธุ์จะสามารถลดการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวได้เป็นอย่างดี โดยได้รับการสนับสนุนทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จิตอาสาจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี สำนักงานปศุสัตว์เขต 4 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองบัวลำพูมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและมณฑลทหารบกที่ 24 ซึ่งวันนี้มีประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงนำสุนัขและแมวไปรับบริการฉีดวัคซีนและทำหมันรวมจำนวน 268 ตัว นอกจากนี้ทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์คงศักดิ์เที่ยงธรรมคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้จัดอบรมให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าให้กับประชาชนที่ไปรับบริการในวันนี้ด้วยเพื่อนำข้อมูลไปขยายผลในชุมชนได้ทราบถึงพิษภัยของโรคพิษสุนัขบ้าและวิธีการปฏิบัติป้องกันอย่างถูกวิธี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันที่ 31 มีนาคม 2565 วันนี้เวลา 18:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าณ ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ วัดราชนัดดารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันที่ 31 มีนาคม 2565 ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและของส่วนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2330 และเสด็จสวรรคตวันที่ 2 เมษายน 2394 สิริพระชนมพรรษา 64 พรรษา ทรงครองราชสมบัติเป็นเวลา 27 ปี พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการทรงนำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นการศึกสงครามและการคุกคามจากชาติตะวันตกทรงพระปรีชาสามารถด้านการพาณิชย์ทรงจัดตั้งระบบเจ้าภาษีนายอากรส่งผลให้มีรายได้แผ่นดินและเงินเหลือจ่ายในพระคลังจำนวนมาก ทั้งยังทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทรงก่อสร้างและบูรณะพระอารามทั้งในพระนครและหัวเมืองต่างๆรวมทั้งทรงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันที่ 31 มีนาคมของทุกปีเป็นวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าถือเป็นวันสำคัญของชาติโดยพระราชสมัญญาพระมหาเจษฎาราชเจ้ามีความหมายว่าพระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นใหญ่ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินจังหวัดพิจิตร วันนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและคณะไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร โดยมีนายไพบูลย์ณบุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรให้การต้อนรับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 90 เตียง มีแพทย์เฉพาะทางครบ 4 สาขาได้แก่สูติกรรมกุมารเวชกรรมอายุรกรรมและศัลยกรรมกระดูกและข้อรับส่งต่อผู้ป่วยใน 4 สาขาจากอำเภอใกล้เคียงมีผู้ป่วยนอกไปรับบริการเฉลี่ย 180,000 ครั้งต่อปี จากนั้นได้เยี่ยมชมระเบียงสุขใจซึ่งสนับสนุนโดยมูลนิธิ SCG ออกแบบพึ่งพาธรรมชาติลดใช้พลังงานเพื่อบริการประชาชนเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ต่อจากนั้นเยี่ยมชมกิจกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชร่วมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนณกลุ่มผลิตและขยายพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลงิ้วรายอำเภอตะพานหินอาทิการผลิต เมล็ดพันธุ์ข้าวการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ปั้นเม็ดการผลิตน้ำหมักชีวภาพการบริการลานตากข้าวและบริการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวและร้านค้าสวัสดิการชุมชนเพื่อบริการประชาชนในชุมชน อีกทั้งยังเป็นศูนย์การเกษตรให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาเรียนรู้อีกด้วย องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งพัฒนาองค์ความรู้ที่จำเป็นและเป็นประโยชน์ในการพัฒนาท้องถิ่นและประเทศโดยให้ความสำคัญกับการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่ตามพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการศึกษา ในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ในการนี้ได้รับฟังการบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูฐานสมรรถนะของคณะครุศาสตร์เพื่อสร้างบัณฑิตครู 17 สมรรถนะที่มีทั้งความรู้ทักษะและทัศนคติที่ดีและถูกต้องต่อชาติบ้านเมืองและวิชาชีพ รวมทั้งรับฟังแนวคิดการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะอื่นๆได้แก่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศคณะวิทยาการจัดการคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและคณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่ได้มีการประสานประโยชน์ทรัพยากรตามกลุ่มคลัสเตอร์เฉพาะทางของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีอาทิคลัสเตอร์ด้านอาหารการท่องเที่ยว คลัสเตอร์พยาบาลและวิทยาศาสตร์สุขภาพคลัสเตอร์การศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์คลัสเตอร์ศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นช่างศิลป์และศิลปวัฒนธรรมประยุกต์ องคมนตรียังได้รับฟังแผนดำเนินการโครงการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมปีงบประมาณ 2565 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีมุ่งสร้างนักศึกษาให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผลเห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย ทักษะการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยปราศจากข้อขัดแย้งรู้จักระดมทรัพยากรและสรรพกำลังในการแก้ไขปัญหาและทักษะการสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม ทั้งได้เปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเป็นการส่วนตัวเพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดในการพัฒนากิจกรรมนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีอีกด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดยะลา วันนี้เวลา 11:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่10ตำรวจโทสุฟรีนรภาและ10ตำรวจตรีอัศราวุธราป้อม เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดและซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจู่โจม1พร้อมกำลังชุดลาดตระเวนสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา เหตุเกิดบริเวณบ้านบาเจาะหมู่ 4 ตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2565 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณอย่างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่10ตำรวจโทสุฟรีและ10ตำรวจตรีอัศราวุธรวมถึงครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ จากเหตุการณ์ดังกล่าว10ตำรวจตรีณัชพลพรหมณีได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลยะลา โดยในเวลา 13 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพ10ตำรวจตรีณัชพลพรหมณีซึ่งตั้งศพบำเพ็ญกุศลณฌาปนสถานเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในวันเดียวกันนี้เวลา 16 นาฬิกาณบ้านเลขที่ 128/2 หมู่ 4 ตำบลขอนคลาน อำเภอทุ่งว่า จังหวัดสตูล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเอกรัฐหลีเซ็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่ญาติของ10ตำรวจเอกวิวัฒน์รักชาติเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ทั้งนี้ญาติได้นำศพ10ตำรวจเอกวิวัฒน์ไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามเรียบร้อยแล้ว การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2565 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 1-3 เมษายน 2565 จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสริศวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ